คนมาแจมด้วยครับ <laughs> ลาต้าครับ ตอนนี้ไม่เล่นหนูแล้วหรอกนะ พักก่อนลูกพักก่อน
ได
อ่า
้ ครับ
อะ อะไร
อะไรครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ วันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel
ใช่ อุ้ยมือชนมือชนมือชน
เชิญเชิญเชิญครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมเหมือนเดิมความสนุกสนานคือเรามาทำกับข้าวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครับวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็มาทำกับข้าว
ค่ะ
เมื่อเช้าก็ได้ไปตลาดแล้วก็ตอนแรกตั้งใจจะทำผัดเผ็ดสตอกับกุ้ง แต่บังเอิญเราไปเจออะไร
หมูป่า
ไปเจอหมูป่าก็เลยเปลี่ยนเมนูครับ วันนี้
นี่นี่นี่
วันนี้ก็เปลี่ยนเมนูเป็นหมูป่าครับ
หมูป่า หมูป่า
นี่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 หมูป่านะครับอ่าเราจะมาทำผัดเผ็ดสตอหมูป่าครับเพื่อนๆนี่
หมูป่า นะยังไงต่อพ่อ
ยังไงเหรอไม่รู้จะน่ากินหรือเปล่าแต่ว่าเห็นเนื้อมันก็น่ากินนะหนาตึ๊บเลย
ใช่ใช่
ก็เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าอย่าให้เป็นการเสียเวลาครับเพื่อนๆจะได้ชมกันครับผม
ค่ะ มารับชมกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาดูเครื่องพริกแกงกันเลยค่ะ
ใช่ เครื่องพริกแกงครับผมนี่
นี่ นี่วันนี้เราซื้อพริกแกงมานะคะ
ใช่ซื้อเพราะว่าเป็นถ้าเพื่อนๆสนใจจะไม่ไม่อยากทำเองก็ไปซื้อได้ได้ตามร้านเครื่องแกงใต้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเครื่องใต้นี่ก็บอกเขาว่าเอาเครื่องแกงคั่วใต้เขาก็จะเตรียมมาให้แล้วก็ส่วนผสมที่ถ้าเพื่อนๆอยากทำเองใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีส่วนผสมอะไรมั่งก็จะมี
ใช่
หัวหอม กระเทียมตะไคร้ขมิ้นแล้วก็พริก แล้วก็พริกไทยดำครับสามอย่างนี้ก็มาตำรวมกันครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาผัดเผ็ดหมูกับ
สตอ
สตอนี่ครับสตอครับผมอันนี้ผัดเผ็ดหมูกับสตอนะ
สตอ อันนี้ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวค่อยแกะ
อ่าเดี๋ยวก็แกะครับผม
ค่อยๆแกะค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้แม่ลงมือหั่นหมูกันเลยครับอ่า
ค่ะ เดี๋ยว หั่นหมูก็อันนี้มันจะเหนียวนะ ต้องหั่นชิ้นบางๆหน่อยค่ะ เอาบางๆเพราะว่าหมูป่าจะเหนียว
คุณแม่ก็ตอนนี้กำลังหั่นหมูอยู่ ใจเย็นครับเดี๋ยวได้กินครับ <laughs> โอ้เซียนหั่นหมูเซียนหั่นหมู
จะหั่นถูกนิ้วไหมเนี่ย
จริงๆจริงๆเราก็ตั้งใจจะผัดเผ็ดกุ้งกับสตอวันนี้แต่บังเอิญบังเอิญใช่ไหม
ใช่ไปไปตลาดไงไปเจอเจอหมูป่า
ไปเจอ เจอหมูป่าก็เลยเปลี่ยนใจครับ <laughs> เปลี่ยนใจก็ได้หมูป่ามาด้วยครับเพื่อน
เพราะกุ้งกินกินบ่อยแล้วไงหมูป่า
ๆอืม
นานๆจะเจอสักทีไง
ใช่ก็เลย
ไปตลาดไม่ค่อยได้ไม่ค่อยหมูป่าจะหายากค่ะ
ใช่ใช่ ก็เลยได้มาจริงๆมันถามว่าหมูป่าเลยไหมมันก็ไม่นะเหมือน
ไม่รู้ว่า
เขาเรียกว่าหมูหมูไฟช็อต
เขาบอกว่าหมูป่าก็คือหมูป่านั่นแหละ
<laughs> ใช่ไหม
ก็บอกว่าหมูป่าก็คือหมูป่า
ใช่ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวแม่ให้แม่หั่นไปเรื่อยๆครับผมครับเพื่อนๆตอนนี้ แม่ยองเขาหั่นหมูเสร็จแล้วครับนี่ หั่นหมูเสร็จแล้วต่อไปก็ทำอะไร
ทำอะไรดีอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ทำอะไรดี
เออนึกไม่ออก
ตอนนี้จะรู้
เออ นึกไม่ออกใช่ไหม เออ นึกเร็วสินึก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 ทำอะไรอ่ะ
ฮะ แกะสตอก่อน
เออเกสตออ่าโอเคเอาเดี๋ยวเขียงไปล้างก่อน เดี๋ยวแม่เอาเขียงไปล้างก่อนคุณชายลาต้านครับ ตาอยู่นี่ครับนี่ ตาน้อย ทำอะไรอ่ะ โอ้โหโหดูติมครับติม ติมเขารู้ว่านี่กินได้เพิ่งไปซื้อมาวันนี้ครับเพิ่งไปซื้อมาติมเขารู้ว่ากินได้ครับ ไม่ต้องแกะเดี๋ยวพ่อแกะให้เองครับดูดูมันก็เก๊กก็เก๊กอยู่ ไม่ต้องแกะนะเดี๋ยวพ่อแกะให้ครับ เราต้องปอกอย่างนี้ ไม่ยอมเขาปอกไม่เป็น
ผมจะเป็นคนตาย
อืม แล้วก็มาปอกสตอกันเลย ครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่นี่
นี่สตอก็หั่นเสร็จเรียบร้อย
พ่อยิ้มปอกสตอชำนาญมาก
ใช่ครับ
ไม่ยอมทำไม่เป็น
เอออันนี้ก็อ่าแล้วก็แม่เดี๋ยวแม่ตักกะปิใส่กะปิกะปิกุ้งนะครับนี่ยี่ห้อกะปิกุ้งนะครับผมกะปิกุ้งนี่นะครับอร่อยครับผมกะปิกุ้งเนี่ยอร่อยสุดเลย
ใส่
อ่าเราใช้กะปิกุ้งนะครับ
อ้าว
อ่าแม่เปิดฝา ตักพอประมาณนะครับอ่านี่ประมาณหนึ่งช้อนพอแค่นี้นะครับ โอเค ดูสีหน้าดูสีหน้านี่ ครับอันนี้ก็ให้แม่ยองโชว์ฝีมือต่อแล้วครับผมผมไม่ทำหรอก อ้าวก็ทำเองดิ
อ้าวอันนี้ไม่ใช้อาหารเมืองกาญนะ
เอ้าไม่ใช่อ่านเหมือนกันก็ต้องทำเออใช่ไหมเพื่อนๆนะเอาเรามานั่งกระทะทำกันเลยดีกว่าไป
นี่ทำได้ไหม ช่วยบังคับมันเนี่ย
<laughs> ชอยบังคับครับชอยบังคับนี่ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับเพื่อนๆนี่ คั่วเครื่องเข้ากับน้ำมันก่อนครับ แก๊สแก๊สไม่ต้องแรงนะครับเพื่อนๆช่วงแรกอ่ะ อ่ะพอ อ่ะ แล้วก็เปิดแก๊สเพิ่มหน่อยนึง แล้วก็คั่วเครื่องให้มันเข้ากับน้ำ พอเครื่องเข้าได้ที่แล้วเพื่อนๆเราก็ ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไป แล้วก็ คั่วจนให้หมูเข้าเครื่องครับให้สุก คั่วไปเรื่อยๆแต่ถ้าน้ำมันน้อยเราก็เติมน้ำลงไปได้นะครับเพื่อนๆ เอาแม่ทำอะไรอยู่ตอนนี้
โอ้กำลังคั่วหมูอยู่จ้า
คั่วหมูคั่วไปเรื่อยๆใช่ไหมให้หมูสุกครับ
ใช่ค่ะ ค่ะนี่น้ำยังน้อยอยู่เนี่ย น้อยไหม
อืม ไม่น้อยหรอกไม่น้อยหรอก เพราะน้ำต้องขลุกขลิกครับคั่วหมูป่า
หมูป่าหนังจะเหนียวนิดนึง
อ่าคั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยวให้สุกเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปครับผม เอาครับเมื่อหมูได้ที่แล้วเราก็สตอมาใส่ครับเพื่อนๆ สตอที่เราเตรียมไว้เทลงไปเลยปึ๊บเอาให้หมดเอาให้หมด ไม่ถนัดไม่ถนัด นี่หมดแล้วก็คั่วเข้ากันอีกรอบนึง ผัดเผ็ดหมูป่าครับอืม
โอ้ยน่าจะอร่อยนะเนี่ย
หอมไหม
หอมมาก
หอมมากหอมมากหอมมากเออ
เวลากลับใต้อะชอบแวะข้างทาง
กินข้าวข้างทาง
ใช่กินเนี่ยหมูหมูป่าหมูป่าผัดเผ็ดไอเนี่ย
อืม อืม
อร่อยมาก
คั่วไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พอข้าวได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูด
ใบมะกรูดอยู่ได้
เดี๋ยวแม่ไปเอาใบมะกรูดอยู่ครับ
นี่เราใส่ใบมะกรูดไปเลยฉีกแล้ว
อืมแล้วก็ ยังไม่ได้ปรุงเลยนะ
ปรุงก่อนดิ อันนี้หน่อยนึง
เอาใส่อายิมยาโมโตะ
นี่ อิโนโมโตะอันนี้ของอร่อย
คือ
หน่อยนึง
อ่าพอ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะโอ้โห
ขนาดไม่เยอะนะนั่นดูที่ครับดูที่ครับขนาดไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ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  ไม่เยอะไม่เยอะ
ร่วงหมดงานนี้ร่วงหมด
ไม่เยอะไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะไม่เยอะ
<laughs> ร่วงหมดอ่า เดี๋ยวแม่ไปเอาช้อนมาชิมดิ อ่าเบาแก๊สหน่อยเบาแก๊สหน่อยเดี๋ยวน้ำจะแห้ง อ่าไปเอาช้อนมาชิม ควันระอุเลยครับควันระอุเลย เดี๋ยวเราแม่เอาช้อนมาชิมอยู่ครับ อ่าแม่ตักชิมสิ ถึงน้ำปลาไหม
เนาะ
กับเครื่องแกง
เจอแต่นี่
คนนั้นแหละตักมาเถอะ
เป่าก่อน
ไม่ต้องเป่าหรอก
เฮ้ยไม่ได้
อืม
ลิ้นพองลิ้นพอง
ลิ้นเองมันจะลิ้นเราเออ
<laughs> พูดพูดแมวแมว
พูดแมวแมวนะ เค็มไหม
ไม่อะ
อ่ะใส่น้ำปลา
อร่อยไม่ต้องใส่อ่ะ
ไม่ต้องใส่เลยเหรอ
หรือใส่ใส่นิดก็ได้
ใส่ใส่นิดนึงดีกว่า ใส่น้ำปลาไปหน่อยนะ อ่า อ่าพอแล้วแค่นั้นแหละ เพราะเครื่องมันมีเกลืออยู่แล้วมีกะปิอยู่แล้วมันก็จะเข้าเครื่องแล้ว
อืมอร่อย หอมมากเลย
อ่าดูควันครับนี่ผัดเผ็ดต้องคั่วแห้งๆอย่างนี้ครับ พร้อมที่จะเสิร์ฟยัง
พร้อมแล้วจ้า
เสร็จแล้วแล้วก็เสร็จจนได้ใช่ไหมเสร็จแล้วอ่า
ใช่จ้ะ โอเคละโอเคละ
เดี๋ยวแม่ตักใส่ถ้วยให้ดู
แล้วเดี๋ยวเราจะรอกินข้าวกันนะคะ
วันนี้มีอะไรต่ออีกทอดปลา
เดี๋ยวจะทอดปลาแห้งค่ะเมื่อวาน
ทอดปลาแห้งไง
เมื่อวานใช่เมื่อวานซื้อปลาที่ตลาดมา
อ๋อเออ
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
กินกับไอ้นี่กินกับแกง
อ่าโอเค
ก็น่าจะเข้ากันอยู่เนาะ
อ่า
อ
โอเคื
ม
นี่ดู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 
ไอเนี่ยแม่ชอบกินมากเลยเวลากลับใต้อ่ะ
สีสัน
อร่อย
อร่อยใช่ไหมอ่าโอเค
ชอบกินด้วยชอบกินส่วนตัวด้วย
เดี๋ยวเราจะทอดปลาด้วยใช่ไหมใช่โอเค
ใช่ค่ะ ทอดปลาแห้งค่ะ
ครับนี่
เมื่อวานซื้อปลามา
ซื้อปลามาก็ทอด
อันนี้ สาม สามขีดร้อยหนึ่งค่ะปลาแห้ง
สามขีดร้อยปลาแห้งนะครับผมนี่ หากินยากนะกรุงเทพนี่หากินยาก
เดี๋ยวจะ ใช่ใช่เวลาแบบเห็นนี่วิ่งเลยวิ่งใส่เลยเพราะว่าหากินยากนี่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 
นี่ นี่ครับอ่า
นี่ หากินยากมากเดี๋ยวเราจะลงมือทอดกันเลยดีกว่า
แต่เอ๊ะนี่ใครมาแจมด้วยนี่นี่คนมาแจมด้วยครับ <laughs> ลาต้าครับวันนี้ไม่เล่นหนูแล้วหรอกนะพักก่อนพักก่อน อ่า
ได้ ครับ
อะ อะไร
อะไรครับ
นะเอวอะไรลูกกินก็กินแล้วเอวอะไรอีก
ฮะ แม่ให้ลูกกินแล้วเมื่อเช้าลูกเอาอะไรจ้ะแม่ซื้อน้ำมันมาก็ใส่น้ำมันเยอะนิดนึง
อืม อ่า
อันนี้ เมื่อกี้วิ่งไปซื้อน้ำมันมาอันนี้ไม่พอนะเนี่ย
อืม
ไม่ถ้าน้อยมันจะแบบไม่กรอบมัน ไม่ค่อยสุกอ่ะ ซื้อมาอีกขวดนึง
นี
ซื้อซื้อแค่ขวดเล็กเดี๋ยว
่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปสั่งหมู
มาเจียวน้ำมันหมู
ไอเนี่ยใช่ใช่เดี๋ยวไปกินแล้วเราก็ได้กินกากหมูด้วยแล้วกินน้ำมันด้วย
หิวอีกแล้วเหรอ ฮะ แล้วนี่หลักฐานมีอยู่เนี่ยเพิ่งกินไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งกินหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกินกันหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย แล้วต้าเอาอะไรอีกครับฮะ อ๋อเนวอะไรครับฮะ
เอาไปทอดแล้วนะ
ฮะเดี๋ยวแม่ทอดปลาก่อนครับ
นี่ของหายากนะคะเนี่ย ที่กรุงเทพไม่ค่อยมีกินนะเนี่ย หายากมากเจอนี่กระโดดเข้าใส่เลย นี่ อันนี้เขาก็หายากนะคะเนี่ยที่เขาจะมาทำให้เรากินได้เนี่ยหายากมาก คือแบบโอ้อยากกินอ่ะ ไม่แพงเขาขายไม่แพงด้วยค่ะ
โบเก็ตโบเก็ต เดี๋ยวไหม้ อ่าสุกแล้ว
ยัง
เพื่อนๆตอนนี้เราก็ทำกันเสร็จแล้วนะ
ใช่จ้า
ใช่จ้า
นี่ เมนูเมนูสุดท้าย
อ่าเมนูสุดท้ายนะครับ
ทอดปลา
ทอดปลาโอเคนะ
ทอดปลาแห้งค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่อง
ใช่ค่ะ แมวยิ้ม channel
แชน เดี๋ยวเราค่อยมาพบกับครั้งต่อไปนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะที่
ครับ
ที่ทุกคนที่ติดตามช่องแมวยิ้ม channel นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ